สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ อยู่กับผมในช่องลูกอีสานหากินแดนไกลนะครับ หลังจากที่ผมกลับมาจากประเทศอิสราเอลนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 อาทิตย์แล้วนะครับ ตั้งแต่กลับมาบ่เคยได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ สถานะก็คือคนว่างงานนะครับผม กลับมาเบิ่งงัวนะครับผม มื้อนี้งัวอยู่ข้างหลังนะครับ ตอนนี้ก็ว่างงานนะครับ จักสิเฮ็ดอิหยังนะครับผม ก็เลี้ยงงัวถ่าไปก่อน เดี๋ยวพาไปเบิ่งงัวนะครับ นี่นะครับ ก็ได้อยู่สองตัวนะครับ สองตัวกับสามกับตัวน้อยตัวหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศอยู่บ้านนอกนะครับผม อีกตัวหนึ่ง อันนั้นคลอดลูกได้ 3 เดือนนะครับ 3 เดือน 4 เดือนนะครับ ครับผม ตอนนี้อยู่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังนะครับ ก็เบิ่งสถานการณ์ก่อนนะครับ คันว่าสถานการณ์ดีลูกอีสานก็อาจจะได้กลับไปเฮ็ดงานคืนอยู่นะครับ งัวน้อยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้มาอยู่บ้านก็ซอยผู้เฒ่าลาวก็ซอยกรีดยางนะครับ แล้วก็เลี้ยงงัวซอยลาวนะครับผม นี่ ได้งัวสอง ได้งัวสามโตนะครับ ไปอิสราเอลนะครับผม ผมไปแค่ 10 เดือนนะครับ แล้วก็เดือนที่ 10 นี่เงินเดือนบ่ทันออกนะครับผม เงินเดือนเดือนที่ 10 นี่ก็สิออก ออกวันที่ 9 ที่ฮอดนี่นะครับ 9 พฤศจินะครับผม ไปอิสราเอล 10 เดือนนะครับ ได้อิหยังแน่นะครับผม บอกเลยนะครับ บ่ทันได้อิหยังเลยครับ กำลังเฮ็ดงานแบบม่วนๆนะครับผม กำลังจะไปได้สวยนะครับ แต่ก็มาเกิดสงครามก่อนนะครับ ได้แค่เงินเก็บนะครับ บ่กี่แสนนะครับผม เพราะว่าผมบ่ได้มีหนี้สินมีอิหยังนะครับ ผมไปก็คือเอาเงินเจ้าของเองไปนะครับ ผมใช้จ่ายทั้งเบิดไปประมาณ 80,000 นะครับ ทั้งเบิดเลยนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ 80,000 ประมาณ 80,000 นะครับ แล้วก็เงินเก็บเจ้าของก็พอได้มีอยู่นะครับผม ตอนนี้คันว่าหลังต้องถ่าเบิ่งก่อนนะครับ อาจจะหางานเฮ็ดในกรุงเทพฯ ถ่านะครับ อยู่บ้านเฮาก็จักสิเฮ็ดอิหยังนะครับผม ตอนนี้ กลายเป็นคนว่างงานไปเลยนะครับ จากที่ว่าเฮาเฮ็ดในอิสราเอล เฮาได้เดือนละ 40,000 50,000 60,000 นะครับ หรือ 70,000 นะครับ ตอนนี้กลับมาบ้านก็ว่างงานนะครับ ก็นี่แหละครับผม เป็นการพักผ่อน <laughs> แต่ก็ขาดรายได้นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งงัวน้อยนะครับผม ฮอบ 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 <laughs> ตัวผู้นะครับผม ตัวนี้ตัวผู้ เชื่องนะครับ ไง ยิ้มสิ <laughs> ถามว่าเสียดายบ่นะครับ เสียดายโอกาสที่ว่าได้ไปเฮ็ดงานอิสราเอลบ่นะครับ เสียดายนะครับ โคตรเสียดายเลยครับ กับไอ้ค่าแรงนะครับ ค่าแรงที่แพงครับ เฮ็ดงานเฮาก็เฮ็ดแค่ 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าหม่องผมอยู่มันเป็นคิบบูตนะครับผม เฮ็ดงาน 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงนะครับ หยุดวันศุกร์เฮ็ดครึ่งมื้อนะครับ แล้วก็วันเสาร์ วันเสาร์ก็หยุดนะครับ อันนี้ก็ยังได้อยู่ 5,000 กว่า 5,500 นะครับ ถือว่าได้หลายอยู่นะครับ หม่องผมเนี่ย ผมก็ยังเสียดายนะครับ งานก็บ่ได้หนักปานใดนะครับ มันบ่หนักคือจั่งเฮาขุดมันอยู่บ้านเฮาดอกครับ ขุดมัน เฮ็ดอิหยังต่างๆ เมื่อยกว่านะครับ หรือว่าเฮ็ดโรงงานอยู่บ้านเฮานะครับ เฮ็ดโอแบบสุดๆ แบบเต็มเดือนนะครับ เฮ็ดโอแบบเต็มที่นะครับ 20,000 กว่านะครับ อันนี้เฮ็ดแบบชิลๆ เฮ็ดแบบสบายๆ นะครับ ยังได้ 5-6 หมื่นนะครับผม แต่มันก็ ตอนนั้น ตอนผมไปนะครับ มันบ่ทันได้เสี่ยงนะครับ บ่มีสงคราม บ่มีหยังนะครับ มันก็เงียบ แต่อ้ายเขาเจ้าก็เว้าสู่ฟังนะครับ ว่าหม่องผมอยู่นะ ภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือติดซีเรีย แล้วก็ติดเลบานอนนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อ้ายเขาเจ้าว่าช่วงแรกๆ ที่ลาวมาก็ได้ยินเสียงการยิงจรวดอยู่นะครับ แต่ก็บ่ได้รุนแรงคือจั่งซุมื้อนี้นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากกลับไปคืนอยู่นะครับผม ทางเถ้าแก่เขาก็ว่า ถ้าอะไรมันโอเคแล้วก็ต้องการพวกคุณกลับมาทำงานให้พวกฉันเหมือนเดิม เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ เดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ไปไสแล้วล่ะครับ ฝูงควายเมื่อกี้นะครับ น้ำขึ้นนะครับ ฝนตกนะครับ ฝนตกติดต่อกันนะครับ เป็นอาทิตย์แล้วนะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวเงินเดือนออก เดี๋ยวเงินเดือนออก ผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งว่า ผมนี่รู้สึกว่าเฮ็ดงานถิ่มไว้ประมาณ 10 มื้อนะครับ เฮ็ดงานไว้ประมาณ 10 มื้อนะครับผม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ แล้วก็เงินไอ้ เงินช่วยเหลือนะครับ เงินกองทุนนะครับ 15,000 นะครับ บ่ทันได้นะครับผม เดี๋ยวถ้าว่าเงินเข้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ว่าขั้นตอนการยื่นหรืออิหยังต่างๆ มันยุ่งยากบ่นะครับ กว่าสิได้เงินนะครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ